มันดิ้นหัวเลย มันยิงบาดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโคตรมันกันไม่อ้าย มันยิงมันย้อนนี่ อยากย้อนนี่
สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า บรรยากาศฝนนั่นก็ตกเซา เมืองแน่เข่านี่พี่น้อง ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว เดี๋ยวบ่มีสิพาไปดู บ้านว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วสร้างกับมื้อวานนี่ก็ ฝนตกเบิดมื้อสร้างก็หยุดงานบ่เฮ็ด เพิ่นว่าเพิ่นย้านไฟช็อตเพิ่นว่า โพดโพฝนตก สร้างหายไปหนึ่งวัน กลับมาอีกที มาดูผลงานช่าง มันสิเป็นแบบใด แล้วละเต้ คือฮักก็ได้กับเพื่องเดียว ดูพี่น้อง แอมแล้วแล้วสองข้างสองด้านเนาะ ยังอีกสองด้าน มืออื่นเพิ่นว่า มืออื่นสิแล้วเพิ่นว่า เออมันสิค่ำในแสงก็สี่โมง นี่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่สร้าง เพิ่นเฮ็ดกันสองคนเนาะ เฮ็ดแล้วก็ทำความสะอาดถูพร้อม พร้อมเข้าอยู่พะนะ เออ พี่น้องจ๋า อาสิให้เบิ่งมุมนี่เนาะ นี่ งามบ่พี่น้อง ฝ้า รอบนอกก็แล้วแล้วยังเหลือแต่รอบใน ใส่กระจกหน้าต่างเรียบร้อยเนาะ แต่ว่ามาฮอดนี่ก็ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ สรุปแล้วอ่าแอมด้วยไม้เซอร่าพี่น้อง สีเทานั่นเอง คล้ายๆสีบ้านหลังใหญ่เนาะ เป็นทรงโมเดิร์น แต่ว่าหลังนี่เสียมันงามกว่าบ้านหลังใหญ่ อันนี้ประตูบานประตูทางเข้า ตอนแรกว่าเสียเป็นกระจก ที่นี่ไปซื้อนี่มาใส่กันเลยอันบ่ได้เอากระจกซ้ำ ดู นี่พี่น้อง ฝ้า ฝ้าก็ยังบ่ทันแล้วละเอียดเด้ อ่ายังสีแบบ สิเก็บรอย รอยตำหนิหรือว่ารอยยิงอยู่ เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกระจกเนาะ อ่าหน้าต่างพี่น้องสามารถเปิดได้ มันเป็นหน้าต่างฝั่งนี้นะใส่สองบาน แต่ว่าฝั่งนั้นนะใส่บานหนึ่ง แต่ว่าฝั่งนี้ยังบ่ทันได้แอมอยู่กับฝั่งนั่น สร้างบอกว่ามื้ออื่น จังสิแล้วพะนะ แต่มื้อนี้ก็คือสิได้เท่านี้พี่น้อง นี่ อีหยังอันนี้คือเป็นแนวนี้คือบ่เก็บรายละเอียดแน่ คือมามุงแบบนี้ กุมดุมกิมดิมอยู่
มันสุดคะเลนแล้วมันจะมันหัก มันหักมันมันน้อย
สร้างก็เฮ็ดก็เฮ็ดแบบลักไก่เด้พี่น้องบางมุมก็สิสังเกตเห็นอยู่บ่คือกัน บางมุมก็ตำหนิหลายบางมุมก็หลุดก็มีบางมุมก็ โจโวเจเวอยู่ อ่ะเปิดดูพญายสร้างประตูหน้าต่างนี่ อันนี้บานอ่า เมตรห้าสิบยาวเนาะสามารถเปิดได้พี่น้อง ฟังนะก็เปิดได้ เปิดดูตัวนี้ อันนี้จะเป็นเมตรห้าสิบ แต่มันเปิดกว้างในกว่านี้อยู่ น้อยหนึ่งเนาะ แล้วแล้วฟังนี่งามบ่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอ่า ไม้พะแนงบ่แม่นไม้เด้พี่น้องมันเป็นแบบไม้เชื้อรานั่นแหละเป็นปูนเนาะเป็นสีไม้ อันนี้ก็สิเป็นไม้เชื้อราหมด เพราะว่าปลวกมันบ่กิน นี่ ไม้เชื้อรา นี่ ตกแต่งเป็นลายไม้
ขึ้นตะปูนมาลง บ่ ขึ้นเทิง บ่ ขึ้นต่ำ เออบ่ เออนั่นล่ะเอามันเพียงกันกับข้างนั่นเพียงยก
ยังไม่ได้จับไปอยู่
เพิ่นกำลังแอมรอบนอก
บ่ มันนั่น
เนาะ
ถอดออกกระปูนะครับบ่ขึ้นเพียงกันมองตรงต่อกันนั้นกับแป้นแป้นนะเออ
นี่นี่
ไม้ไว้ใช่หรอ ต่อกันแล้ว
เออให้มันหอดเพียงจุดแล้วว่าสนมันนะ
กำลังแอม
เออนี่เด่น
แอมฝาฝั่งนี่ฝั่งน้ำเนาะ ก็สิแบบทุลักทุเลแน่เพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำมันอยู่กลางน้ำพี่น้อง นี่ อันแนวเหยียบแนวง้อยก็อยู่ข้างบนพี่น่ะ แต่ว่าใส่อ่าอันนี้เด้ยิงเอา เพราะมันจะเก็บรายละเอียด นี่ไง อืม กว่าสิได้ขนาดนี้พี่น้องเฮ็ดแล้วลื้อเฮ็ดแล้วลื้อ จักแม่นจักรอบจักเทื่อเนาะ พลาดแน่ สร้างก็เฮ็ดลักไก่แน่เนี่ยเห็นบ่ มุมนี้สิเป็นหัวส้นหัว แต่ว่ามุมนั่นน่ะ เป็นหัวตัด ใกล้แล้ว เพิ่นว่ามื้ออื่นสิแอมให้แล้วเพราะว่าเมื่อวานนี่หยุด เบิดมื้อฝนตกคันแม่นบ่หยุดก็คือสิแล้วอยู่ ฝนมันตก อันนี้จะเป็นประตูทางเข้า อันนี้ก็สิใส่เป็นไม้นี่แหละพี่น้อง ฝ้าตรงในนี่ใส่เป็นไม้ซื้อมาเพิ่มอีกแล้ว ห้าสิบเซน เนาะอันนี้นะเบิดเจ็ดสิบเซนนะบ่ได้พอ ขาดอยู่ประมาณห้าเซน
มันเป็นเศษได้
พอตัดเศษ
มันสิพอดีพอดีที่เอาก็บ่ได้
แต่ว่าห้องด้านในก็บ่ได้ใหญ่นะพี่น้อง สามเมตรคูณสามเมตรเป็นห้องเล็กๆเป็นห้องเดียวแต่ว่ากระจกฝั่งนี่นะเป็นกระจกนี่เป็นกระจกบานใหญ่เนาะ กระจกหน้าต่างเนี่ย สองบานเปิดได้ แต่ว่าแล้วแล้วแอมแล้วบัดนี้
เงินจะเอาห้อยมาเด้อนี่บ่อนามัย
สิได้อาศัยฝ้าข้างนอกข้างใน
แอมแล้วนี่มันปั๊บ
และก็สิอันนี้ได้บัดนี้ ไอ้ด้านในก็สิบ่ปล่อยมันเป็นโล่งๆเป็นเห็นไม้เศษไม้แบบนี้ได้พี่น้อง สิซื้อแผ่นอ่าแผ่นลายแบบแผ่นพลาสติกลายกระเบื้องสีขาวอ่ะ มาติดสาบอีกทีนึงเนาะมันสิบ่เห็นเห็นไม้พวกนี้เลย มันก็จะเป็นอาคล้ายๆคือห้องปูนห้องหยังเนี่ย ต้องเก็บรายละเอียด เพราะเป็นงานปาณีต ทำผิดก็ช่างรื้อทำใหม่เออ
บ่ผิดแล้วอัน
บ่ได้มาตรฐาน
งามอย่างงามบ่
เฮ็ดผิดเฮ็ดถูก อันนี้ก็ลักไก่อยู่เรื่อย อันเฮ็ดนี่ก็นี่
เก็บของเก็บของคำเรือคำเรือพี่น้องรับมือคือจะหาเกลือเป็ดกูก้าง่วงห้วยปลาลักปลาแรงก็จะเป็นอะไรออกพ่อไปเลยจ้ะ เขาลงแยกกันนี้ ง่วงกับบริเบิ้งเบิ้ง
ยายมากับเขาในเมืองพุ่นน่ะ
จ้ะ ได้ยินแต่ว่าเขาไปในเมืองในเพิ่นนะบ่าบ่ได้ จักมีบ่มีเงินอยู่
อ้าวก็เราไปใส่เงินเฮ้ย
ต้องไปแล้ว บอกให้เบิกน้ำหัวหน้าหัวหน้า
อายา
ไปถอดเอาแต่เงินขี่ทงข่อยบ่ได้ยัง เหรียญบาทเหรียญสิบก็ได้
เสื่องไว้ไว้อยู่ใส่เห็นเบิด
คักนะ
จะแม่นยายมา พากันเข้าในเมืองไปซื้อของ ท่านผู้ชม ปิดรถล็อกไว้ เดี๋ยวฝนตกน้ำสาด เพิ่นเก็บของแล้วเลิกงานแล้ว
คำแล้วพี่น้อง
มื้ออื่นก็สิแอมสองฝั่งนั่นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสีเทาพี่น้อง กับไม้กับหลังคามันก็สิเข้ากันอยู่
แล้วพังนั้น ตีเส้นเพดานแล้วก็ยิงเพดานทำแล้วไงได้
แล้วก็สิตีเพดานด้านในแล้วก็เพดานด้านนอก เพดานด้านในก็สิเป็นลายไม้ เนาะ ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สิใส่เป็นไม้อันนี้ ตีให้หมดเลย ซื้อแผ่นเรียบมากก็บ่เอาซ้ำย่านขี้ลายก็เลยบ่ใส่ เพราะว่าลุงเลินเฮ็ดบ่ละเอียดเนาะ อันนี้ก็ตำหนิหลายอยู่เลย แต่ก็สิพยายามเก็บรายละเอียดแบบ ซื้อสีมาปิดหัวน็อตไว้ บ่ให้มันเห็นหัวน็อตหรือว่าอ่าที่มันแตกมันร้าว เนาะเพราะว่าตอนแรกน่ะ อันเครื่องมือก็เพิ่งสิซื้อมาใหม่พี่น้องไอ้เครื่องยิงอ่ะ
ที่บ่ทันได้
อันนี้มันก็เลยอันเก็บรายละเอียดได้เด้มันบ่ได้เห็นหัวน็อตเพราะว่า
ที่บ่ทันได้
อันนี้นะมันบ่ได้ใส่น็อตยิงเนาะมันใส่อ่าเครื่องยิง เครื่องยิงตะปูไฟฟ้า เนี่ย มันเลยสิบ่เห็นอ่าหัวน็อตหัวหยังเพราะมันบ่ได้ใส่น็อตเนาะ มันก็สิเลยเป็นแบบละเอียดแต่ว่าฝ้านี่เบิ่งแน่ มันก็สิเป็นอ่า นี่เป็นรอยต่อหัวนงหัวน็อตเนี่ย แต่ว่าซื้อสีมาสิโปะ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  สิบ่ค่อยให้อันนี้
มันก็สิแข็งแรงกว่ากันพี่น้องมันเพราะว่านอดจับมันก็สิบ่มีโอกาสเลย
แม่นแต่ว่าถ้าเฮาลื้อมันก็ลื้อได้เนาะ ถ้าว่าเครื่องยิงมันงัดอย่างเดียวมุนเบิด
เฮ็ดพักก็ตัวมุ่นแล้ว
เก็บของ ไม่นี่เขาไปเก็บเนี่ยเดี๋ยวมันสิหัก ยังสิได้ใส่งานอยู่เด้
เอาอีกคืน
ไม่นี่
เอาเบิ่งดู
แต่ว่ายังรายละเอียดหลายอยู่
มัดยังอยากมัด
ถึงว่าแล้วก็ยังรายละเอียดแอมแล้วก็ยังเสียหลายอย่างอยู่เด้ ใส่ฝ้ารอบนอกรอบในแล้วก็ตีรอบในอีกแล้วก็มีการแต่งเสาสิบ่ให้เห็นแบบนี้เนาะ บ่มีว่าสิเอาไม้อันนี้แหละไม้อันนี้มาแต่งเสา เศษมันอ่ะมันเหลือหลายอยู่ ก็เลยสิแต่งเสาสองเสานี่เนาะ แล้วก็ทำเป็นที่นั่ง แล้วก็เหลืองานเหล็กบัดนี้ เหล็กก็ซื้อมาสิบเซน ก็จะทำเป็นราวนั่งราวกั้นตรงนี้แหละพี่น้อง ก็บ่แล้วง่าย แต่ อันดับแรกก็คืออยากให้แอมให้แล้ว แต่ว่าสร้างก็กลัวสิไม่เฮ็ดเก้าโมงสิบโมงพู้นน่ะ เออกลัวสิลงจากเฮือนได้ แต่พอมาเฮ็ดก็สี่โมงกว่าห้าโมงก็กลับแล้ว นี่แหละผู้ช่วย มื้อนี้อย่าลืมไปรับเงินเด้อผู้ช่วย
โดยโดย
จ่ายเงินเด็กๆ
โดย
อันนี้ประตูห้องทางเข้า เครื่องยิงมันใส่ถังลมเลยพี่น้องความดันลม นี่ กสิปิดให้มิดชิดสิบ่ให้เห็นขอบไม้สักเส้นเนาะด้านในก็สิซื้อแผ่นเรียบมาใส่อีกทีหนึ่ง เป็นลายกระเบื้องลายหินอ่อน ฝ้าตรงในนี่ก็สิทำเป็นอ่า เป็นลายไม้ นี่ อันนี้คือด้านในพี่น้องจ๋า แต่ว่าเตียงหกฟุตก็สามารถวางได้ก็สิโล่งแน่จักหน่อยเนาะ แต่มันสิบ่สามารถอ่ามีตู้เสื้อผ้าวางหรือว่าของหลายๆได้ เพราะมันเป็นไอ้คล้ายๆคือห้องห้องพักประมาณนั้นล่ะ หน้าต่าง กระจกหน้าต่างนี่บานละ สองพันห้าร้อย พี่น้อง สองบานนี่ ห้าพัน บ่ได้ถูกๆของมันแพงมันก็เลยใส่งบหลายเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้ยังบ่ทันแอมเพิ่นสิแอมมื้ออื่นกับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แต่ว่ากระจกบานนี้น่ะ สามพัน พี่น้อง มันสิมีอยู่สองราคาเนาะที่เป็นอ่าที่ก็อันขอบกระจกสีขาวนะมันสิถูกกว่า สองพัน ถูกกว่าพันหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นขอบสีนี่น่ะมัน สามพัน เขาบอกว่าเหล็กมันทนทานมันหนากว่าก็เลยเอาแบบนี้เนาะ นี่ฝ้ารอบนอกรอบใน พื้นก็เป็นพื้นไม้เด้ พื้นไม้สิเก็บกวาดแล้วแล้วก็เก็บกวาดทำทุกความสะอาดแล้วก็สิปูพรมเนาะ เพื่อสิให้มันดูดีนี่ตอนยังบ่ทันแล้วก็บ่งามปานใดพี่น้อง ยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดสร้างเลิกงานแล้ว
มาแล้วพี่น้องหาปลูกมาปลูกกล้วยก่อน
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮ็ดใหม่ยังเหลืออีกสองด้านเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ลุงเลิศเพิ่นเฮ็ดครั้งแรกเด้เราไปเฮ็ดงานแต่ละเทื่อส่วนใหญ่ก็ต่อเติมแบบธรรมดาเนาะสิบ่ค่อยเฮ็ดงานแบบละเอียดแบบนี้ปกติกระจกนี่เขาเขาเจ้ามาติดตั้งให้เองเด้แต่อันนี้มันน้อยค่าติดตั้งมันแพงเนาะก็เลยไม่เฮ็ดเองแต่มันก็ใส่ได้แต่คล้ายๆคือบ้านหลังใหญ่เนาะสีเดียวกันสีเทาแดงต่างจางต่างแต่ว่าอันนี้ใส่เป็นนี่เป็นไม้พะแนงยังเหลืออีกสองด้าน ด้านหน้าก็สิ ประตูก็ยังบ่ทันได้ใส่หน้าต่างใส่เรียบร้อย ด้านหน้าก็สิแต่งเป็นอ่าเฮ็ดหม้องนั่งฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนั้นก็กางกั้น ตรงนี้ก็สิเฮ็ดเป็นราวเหล็กหม้องนั่ง ราวเหล็ก ยังหลายอย่างอยู่ อันนี้ถือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ยากอยู่ เพราะว่ามันเฮ็ดอยู่กลางน้ำพี่น้องมันก็เลยยาก แต่ว่าเศษไม้อันนี้บ่ได้ถิ่มเด้ เดี๋ยวสิเก็บมาแต่งเสา ประมาณคืบหนึ่งคืบหนึ่งเนาะ เขาเจ้าขายเส้นละแปดสิบบาท สามเมตร ใกล้แล้ว สร้างเพิ่นเอามาเอิ้นสิแอมแล้วเพิ่นว่า ยังเหลือสิสองด้าน ก็เลยสิตีฝ้าต่อเนาะ พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี